และนี่คือฟิล์มกันรอย เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่ขายดีที่สุดในร้านตอนนี้ นั่นก็คือ Antimonster BufferX ทำไมถึงขายดี มันมีดียังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน Buffer X มีการเคลือบ Anti Reflection ลดแสงสะท้อนหน้าจอ ข้อนี้สำคัญมากๆครับ เพราะว่าจอของ เอส ยี่สิบห้า Ultra มีการเคลือบลดแสงสะท้อนมาดีมากๆ เพราะฉะนั้นฟิล์มที่นำมาติดก็ควรจะต้องมีการเคลือบ เอ อาร์ เพื่อให้ใช้คุณสมบัติของจอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่ง Antimonster BufferX ก็มีเทคโนโลยีการเคลือบ เอ อาร์ ลดแสงสะท้อนอย่างดีมากๆ มาด้วยเช่นกันครับ Buffer X เป็นกระจกนิรภัยสุดแกร่งผสานชั้นกาวที่เรียกว่า Non-Newtonian Fluid ซึ่งเจ้าวัสดุเทคโนโลยีนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ในวงการต่างๆ เช่น วงการทหาร การบิน หรืออุปกรณ์อะไรที่เขาต้องการความแข็งแกร่งมากๆ แต่น้ำหนักเบา ซึ่งตัวนี้ก็เข้ามาเป็นส่วนประกอบในเจ้า Buffer X ด้วยครับ มันก็มาช่วยเสริมให้กระจกแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวครับ Buffer X เป็นฟิล์มแบบเต็มจอที่ทำขอบดำออกมาได้เล็ก slim มากๆเลยครับ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับขอบดำของหน้าจอ เอส ยี่สิบห้า Ultra จะเห็นได้ว่ามันเล็กกว่าขอบเครื่องซะอีกครับ Buffer X ยังมาพร้อมกรอบช่วยติดตั้งที่ดีไซน์ออกมาให้ติดได้ง่ายแบบสุดๆไปเลยครับ เพียงทำความสะอาดเบื้องต้น วางกรอบครอบลงบนเครื่อง ดึงแผ่นพลาสติกออก รีดฟองอากาศ และนำกรอบออกครับ หากยังมีฟองอากาศก็สามารถช่วยไล่ออกเพิ่มเติมได้ไม่ยาก และหากใครใช้แล้วเกิดทำฟิล์มแตก ทางแบรนด์เขาก็เปลี่ยนให้ฟรีได้อีกหนึ่งครั้งครับ แบบไม่จำกัดระยะเวลาด้วย
และนี่ก็คือข้อดีทั้งหมดนะครับที่ทำให้เจ้า Antimonster BufferX สำหรับ เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยเป็นฟิล์มกระจกที่ขายดีที่สุดใน GadgetZone ตอนนี้เลย เจ้าราคาของ Antimonster BufferX เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ หากใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ในใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม GadgetZone ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ